ตอนนี้มาซื้อโรตีไหนครับ
ซื้อโรตีที่แม่สายเจ้า น้องจอยอยู่ตีสามเหลี่ยมทองคำเจ้า
ตีเปิ้นฮ้องว่าสามเหลี่ยมทองคำนี่นะเจ้า เพราะว่าดินแดนจะอยู่ใกล้กันสามประเทศเลยนะเจ้า ประเทศไทย พม่า แล้วก็ประเทศลาว ฝั่งตรงข้ามนี่นะเจ้าจะเป็นคาสิโนฝั่งประเทศลาวเนาะเจ้า โปดโพโตสีสันเหมาะขนาดยามค่ำคืน เมื่อวันนักท่องเที่ยวสามารถข้ามเรือไปได้นะเจ้า แต่ก็จะเสียค่าใช้จ่ายนิดหน่อย ถ้าไผได้มาลอดรูปปั้นต้องจ้างนี่นะเจ้า เปิ้นว่าจะย่าฮื้ออายุมั่นขวัญยืนเจ้า
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่เจียงแสนเจ้า
ตอนนี้ทำไมอย่างเนี้ย
มาซอกกินข้าว
ดู พอร้านกาแล้วครับ เรียงเป็นเส้นเลย
น้องจอยนั่งตีริมน้ำโขงนะเจ้า เป็นร้านอาหารเนาะบรรยากาศดีขนาด อันนี้น้องจอยสั่งต้มแซ่บ เอ็น ต้มแซ่บปลาคัง ไปชิมกันพอกันเลย โอ้ต้องปลา เงาะเจ้า
นี่ดูหอยแครงแล้วครับ
โอ้น้องจอยสั่งแบบกึ่งสุกกึ่งดิบนะเจ้า นี่บักวันผัด
นี่
กับปูปลาร้า
เป็นไงบ้างครับ
เผ็ดเปรี้ยวหวานเหมาะ
ตอนนี้อากาศเป็นไงบ้างครับเนี่ย
เย็นๆเจ้า พอใช้เสื้อแขนยาว
แต่ไม่ค่อยหนาวเนาะ
เย็น ปูปลาร้าแซ่บๆ
แอมแล้ว อันนี้เมนูอย่างครับเนี่ย
กุ้งผัดผงกะหรี่เจ้า หอมขนาด เนาะ สุดยอด
อ้าวแหมเมนู
คะน้าน้ำมันหอยเจ้ากินผักกล่อง
เป็นไงบ้างครับ
หวานเจี๊ยบเลยเจ้า
<laughs>